หงุดหงิดอยากเติม Robux อะครับ อุ้ย อะไรเนี่ย ตกใจหมด
อยากเติม Robux อะครับ รับนี่ไป ร้านขายแอร์คุณภาพ เย็นแน่ๆ
มันใช่เหรอ
เอานี่ไป ร้าน MARU SHOP บริการขาย Robux rate 5.5 บางทีก็ rate 6 แถมยังมีระบบ ID Pass และมีโปรโมชั่น rate 6 ถึง 9 ด้วย
ช้าก่อน
โอ้ย อะไรอีกเนี่ย
ร้านนี้ยังมีระบบรับกดผลแบบ Blox Fruits ด้วย สามารถซื้อได้ทางเพจโอเคมีแค่นี้แหละ
โอ้ สวัสดีครับ วันนี้เรามาอยู่กับช่อง OHM OOF นะครับ วันนี้ผมจะมารีวิว skin ใหม่ใน Tower Defense นะ เพราะว่ามันอัปเดตใหม่ ส่วนอัปเดตนี้มันไม่ค่อยมีอะไรมาก ก็แบบว่า ยังไงเดี๋ยวแก้บั๊กอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็วันนี้ผมจะมาตอบอะไร2อย่างที่คนดูชอบถามมาในช่องผมบ่อยๆนะ อย่างแรกเลย คนดูชอบถามมาว่า เห็นตรงนี้ไหม คนดูถามมาว่าทำไมอีเวนต์ฮาโลวีนเนี่ยไปเล่นแล้วไม่ได้ตัวละครนะ คำตอบมันอยู่ง่ายๆครับ ที่มันไม่ได้ตัวละครเพราะว่าเขายังทำตัวละครไม่เสร็จนะ และที่ผมเดาเอาไว้น่าจะเป็นตัวละครนี้นะ เห็นนี่ไหมที่ผมชี้เนี่ย น่าจะเป็นตัวละครนี้ แล้วก็เห็นเขาบอกว่าน่าจะทำเสร็จภายในอาทิตย์นี่แหละ ไม่ก็อาทิตย์หน้า ก็เขาบอกว่าถ้าเสร็จแล้วอ่ะ คนที่ผ่านอีเวนต์ไปแล้วก็คือจะได้ใช้เลย โดยที่ไม่ต้องเล่นใหม่นะ อันนี้ผมก็ยังไม่ค่อยแน่ใจเหมือนกันว่าจะได้ใช้เลยจริงหรือเปล่านะ ส่วนคำถามที่2ก็คือ คนถามมาว่าทำไมกดรับของในเกมไม่ได้ เห็นตรงนี้ไหม คนบอกว่าเวลาเวลถึงแล้วเนี่ยผมกดรับเนี่ยมันรับไม่ได้ใช่ไหม ไม่ต้องห่วงไปนะครับ ก็คือ patch เก่าเกมมัน bug มันรับไม่ได้ แต่เห็นเขาบอกว่า เห็นคนสร้างเกมบอกว่า patch ใหม่มันสามารถรับได้แล้วนะ เห็นเขาบอกว่าแก้ bug แล้ว ก็ลองไปรับใหม่ดูนะ เผื่อรับได้เนี่ยตอนเนี้ยน่าจะรับได้แล้วมั้ง ลองไปรับใหม่ดู ก็โอเคแล้วกัน เดี๋ยวผมจะลองไปเปิดกล่องกันเลยดีกว่าว่า ผมจะได้ skin ตัวอะไรมั่งนะ ในการเปิดกล่อง จอนเหรอ <laughs> จอนเป็นผีไปแล้ว ไหนดูสิ อีกกล่องหนึ่ง อีกกล่องหนึ่งมีอะไร Archer ผมไม่ได้เห็น Archer ที่เท่มานานแล้ว Archer ตัวนี้เท่ดี ผมเดาว่าต่อไปต้องเป็นดีเจ ใช่ดีเจไหม ไม่อ่ะ Shotgun เหรอ เอ้ย Shotgun Spooky ก็เท่เนี่ย ว้าว ว้าว ดีเจเล่นกีตาร์สุดยอด เปิดอีกกล่องดีกว่า ผมอยากรู้เลยว่าตัว Demon Gladiator อยู่กล่องไหน ว้าว Crook Boss แวมไพร์ใช่ไหม Spooky Crook Boss มันก็เหมือนแวมไพร์แหละ Skin เยอะจังเลยฮาโลวีนปีนี้ ปีที่แล้วไม่เห็นมีเยอะเหมือนปีนี้เลย โอ้ตัวไฟ ผมเชื่อว่ามันต้องอยู่ในกล่องสักกล่องหนึ่ง อ๋อ ตัวช็อตไฟฟ้า โอเค โอเค มีอีกไหม เฮ้ย ตัวอะไรวะ Demon หรือเปล่า อ๋อ ได้แล้วครับ Demon Gladiator ผมก็ว่าอยู่มันจะไปไหนที่แรกผมนึกว่ามัน ตอนแรกผมนึกว่ามันอยู่กล่อง300แต่มันไม่ใช่ มันอยู่กล่องนี้ หมดแล้ว เย่สองกล่องนี้เปิดไม่ได้นะครับ เอางี้แล้วกันนะ ถ้ากล่องไหนมันเปิดไม่ได้แปลว่าเรามีครบทุก skin แล้วนะ ยกเว้นอันนี้ อันนี้มันติด bug ตอนนี้ผมก็แบบ เปิดกล่องเสร็จแล้ว งั้นเดี๋ยวผมก็จะเริ่มรีวิว skin เลยกันนะ ว่ามี skin อะไรบ้าง ตอนนี้ผมกำลังอัดรีวิว skin อยู่ แต่ตอนนั้นผมเห็นสิ่งสิ่งหนึ่ง ผมเห็นตรงนี้นะครับ มันเขียนว่า โรงเรียนหมา แต่ผมไม่รู้มันคืออะไรนะ ปกติผมเล่นผมไม่ได้สังเกต แต่วันนี้ผมงงมาก อะไรคือโรงเรียนหมา งงเลย โอเคนะสำหรับคลิปนี้ก็ผมรีวิว skin หมดแล้ว ส่วนอย่างอื่นมันไม่มีอะไรนะ มันก็แค่ด่านใหม่เฉยๆนะ ก็รีวิวแค่ skin อย่างเดียวนะโอเค แล้วก็บอกเรื่องแก้ bug แค่นิดหน่อย สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอไปแล้ว bye